โอเค นานๆทีจะได้รับแสงอาทิตย์สักทีเว้ย <laughs> นี่เพิ่งตื่นมาถ่ายเลยเนี่ยหวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ มาเข้าสู่คอนเทนต์หลังปืนใหม่ซีซั่น 6 กันดีกว่า คลิปนี้ยังอยู่กับ Modern Warfare 3 นะฮะ คืองี้มันมีอยู่ปืนหนึ่งที่ผมอยาก represent มากๆเลยเว้ย เพราะเป็นปืนที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วชอบสุดๆ ปืนนี้เคยถ่ายไปแล้ว รอบหนึ่งแล้วก็สินแสเอาไปถ่ายรอบหนึ่งนะฮะ แต่ปืนเนี่ยมันโดน nerf ไป 2 รอบเลยนะ รอบแรกคือโดน nerf เรื่อง Hip Fire Accuracy ที่แบบเห็นผลชัดๆเลย โดนเมื่อตอนก่อนซีซั่น4จะมา แล้วก็ซีซั่น4โดน nerf เรื่อง Sprint to Fire แล้วก็ handling นิดนึง ปืนที่เรากลับมาวันนี้นะฮะ คือ JAK Wardens ของ MK2 มันโดน nerf Hip Fire Accuracy หนักอยู่ระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวใส่เซตที่ผมแต่งเมื่อรอบนั้นก่อน เดี๋ยวนะ JAK Wardens 1อ่ะเข้า firing range นี่คือเป้า hip fire หลัง nerf นะ ตอนที่ยังไม่โดน nerf อะถ้าแต่งแบบเนี้ยเป้าหุบแบบ แคบมากๆเลยอะแคบจนแบบว่ายิงระยะนั้นน่ะนัดเดียวตายนะเว้ยเนี่ยดูดิ ตอนเนี้ย เป้ามันโดน nerf คือยิงระยะ near กับ near mid อะยังพอได้เว้ยแต่ว่าพอแบบระยะ mid อะคือยิงไม่ได้แล้วแต่ถามว่าโดน nerf แล้วเนี่ยเป็นปัญหาต่อผมไหมไม่เพราะมีของแต่งที่ผมใส่แล้วมันทำให้ปืนเนี่ย เหมือนกับ patch ก่อนโดน nerf อีกรอบนึงเลยแต่แค่ว่ามันต้องนั่งคู่ด้วย <laughs> ของแต่งอะเปลี่ยนแค่อย่างเดียวเว้ยและตัวเนี้ยคือเป็นตัวเปลี่ยน JAK Wardens patch ปัจจุบันเลยก็คือตัวนี้ CS15 Scarlet Cylindrical เอา Sprint to Fire Speed แล้วก็ Hip Fire Accuracy ตอนอยู่เฉยๆมา แต่ก็เสีย Hip Fire Accuracy ตอนที่เคลื่อนไหวด้วย ไอตัวนี้มีความพิเศษอยู่ที่ว่าถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วอะเป้ามันจะหุบอย่างนี้เลยแบบ patch ก่อนโดน nerf ถ้าใส่ตามเซตเนี่ยกระสุนยิงไกลสุด 29 เมตรเลยนะเว้ย นี่คือลูกซองที่ยิงไกลสุด 29 เมตร <laughs> อันนี้ 29 เมตรไหม29 เมตรนัดเดียวยังตาย <laughs> ลูกซองบ้าแล้ว29 เมตรยังตาย เนี่ยคือ JAK Wardens ก่อน nerf นะเว้ย แต่แค่ว่าเวลาเดินอ่ะมันจะบานอย่างงี้ใช่ปะล่ะ เราต้องหาจังหวะนั่งด้วย เนี่ย ต้องหาจังหวะนั่งอย่างนี้ เพราะถ้าเราไม่นั่งเนี่ยเป้ามันจะค่อยๆหุบ แต่ถ้าเรานั่งปุ๊บเนี่ยเป้ามันจะหุบเลยมันอาจจะมีจังหวะยิงเฉียวๆที่มันนัดเดียวไม่ตาย พยายามวางเป้าให้มันตรงกับศัตรูอะถ้าโดนเต็มๆก็นัดเดียวตาย แต่ถ้ายิงหลัง 29 เมตรกระสุนก็หายไปละ ไม่โดน ไม่ขึ้น hit marker ถ้าถามว่ามี perk ที่ช่วยนั่งลงให้เร็วขึ้นไหม มีนะ ก็คืออันนี้ Tactical Pad ถ้าดูเผินๆอ่ะ มันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ มันช่วยนิดนึง นิดเดียวเอง แต่ก็มีดีกว่าไม่มี และปืนเนี่ยไม่ใช่แค่เซตหลังโดน nerf นะก่อนโดน nerf อ่ะผมก็รู้สึกว่ามันเป็นปืนที่สามารถปราบพวก Sweat tryhard ได้เว้ย <laughs> เคยป้าเวลาไปเจอห้องคนที่ SVMM สูงอ่ะแล้วคือเรายิงแทบไม่ได้เลยอ่ะใช้ JAK Wardens เซตเนี่ยยิงสู้ได้นะเว้ย <laughs> อย่าประมาทไป แต่แค่ว่าเราต้องเร็วกว่ามัน เพราะไอ้พวกนั้นถ้ามันยิงโดนเราอ่ะ คือตายแน่นอน เรามีเซตนี้อยู่ในมือแล้วอ่ะ ขออย่างเดียวเลยคือเราต้องไวกว่ามันเว้ย ถ้ามันมากันแบบ 5-6 คนอ่ะ อันนี้ก็จบเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังพอยิงสู้ได้อยู่ถ้ามันมากันเป็นตี้อ่ะ พอหลังจาก patch nerf ช่วงซีซั่น4รู้สึกจะไม่โดน nerf อีกเลยมั้ง ก็คิดดูเอาละกันนะว่าชอบปืนนี้แค่ไหนอ่ะ นี่ Lockwood MK2 7,400 kill <laughs> นี่คือปืนที่ยิงมากที่สุดอันดับหนึ่งใน Modern Warfare 3 เข้าห้องปุ๊บ ยิงปุ้ง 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 ยิงปุ้งเงี้ย <laughs> ไม่รักก็บ้าแล้ว อันดับ 2 เนี่ย shotgun Haymaker ก็ไอ้แจ็คแม็กลิฟเลย 3 อันดับแรกนี่คือ shotgun ทั้งนั้น <laughs> เอาจริงตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่โดน nerf ถึงจะมีคนบอกว่ามันโกงแค่ไหน ผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นปืนที่ high risk high reward อยู่ดีเว้ย ถ้าผมยิงพลาดก็มีสิทธิ์โดนยิงสวนได้เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวรอบแรกเอา map เล็กๆก่อนแล้วกัน small map mode พิษไป เออลืมใส่เลย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีฮวงจุ้ย ไปโอเลออน ชามชาวเมทัลแล้วก็สุดท้ายเลยหน้ากดเพิ่มฮวงจุ้ยว้าแค่นี้ก็อุ่นใจละว้ย Das House เว้ยโหเลยเพิ่งเริ่มเกมด้วยไป kill confirm นี่เจอโจทย์แล้ว นี่เข้าฐานมัน นี่โดนโคตรไก่ <laughs> อุ้ยพลาดพลาด บับบับอุ้ยโดนเนี่ยไม่ตาย แต่ว่าถ้ายิงเฉียวๆอ่ะ ไม่ตายเหมือนกันนะนัดเดียวอ่ะ อะไรเล่าสไลด์มาทำไม มีไหม มีแล้วหนึ่ง สองสามสามพลาดนิดเดียว ด้วยที่เป้ามันเล็กอ่ะ ถ้าเราวางเป้าพลาดก็ไม่โดนเหมือนกัน ถ้าแบบคาดเคลื่อนไปนิดเดียวอ่ะ spawn นี่ <laughs> มีเกิดไหมไม่มีเกิด เฮ้ย ใครว่าไม่มีแอบอยู่หนึ่ง อะไรกระโดดเฮ้ บูทบูทบูท บับ เอ้าไปโอ้โหไปโดนตัวไอ้ที่มันเพิ่งเดินเข้ามาเรามา นี่แล้วก็มีวูดหนึ่งวูดหนึ่งอุ้ยไม่ตายมัน นี่วูดวูด spawn นี่ใช้ปืนตบไปก่อน เอาโห บับโดน ขวามีซ้ายดิไม่ใช่ขวา บับโดน บับ บับโอ้โห มี spawn เอ้าครูไม่เห็น อุ้ย โดน อุ้ยระยะนั้นนัดเดียวยังตาย เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหไม่ทัน นี่แอบอยู่เหรอ อุ้ยสับโอ้โหเกือบจูบ นี่ อุ้ยเกือบตาย นี่ spawn อีก ใครมันใช้ swarm วะน่ะ ใครใช้ swarm โอ้โห มันนี่เอง อุ้ยเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ โดน โอ้โห น่าจะวิ่งไป พูด โอ้โห นัวจัดอะ <laughs> small map มาเปลี่ยนไป 51 คิว <laughs> โอเค เดี๋ยวหา map ปกติเล่นดีกว่า จะบอกว่าเลเซอร์ CS15 เนี่ย ปกติลูกซองเดิมๆไม่มีนะ มันจะมีพวก AR Markman อะไรพวกเนี้ย แล้ว base ของ JAK Wardens ก็คือ MK2 ถูกปะมันคือ Markman มันเลยมีเลเซอร์อันนี้มาช่วยเรื่อง Hip Fire Accuracy ตอนอยู่เฉยๆนี่แหละ มันเลยทำให้เป้ามันหุบแบบก่อนโดน nerf เลย เนี่ยคือความพิเศษของ CS15 นี่แหละ โอ้โห stat เฮากะจะหา map ปกติอะไม่ใช่แบบที่อยู่ในพวก small map อะเอามาเล่นก็เล่นเฮ้ย team deathmatch ยังไม่เจอพวกแบบ tryhard เว้ย บับ เต็มหน้า โอ้ยวางเป้าไม่ถูกอีก 1 ตัว 2 ตัว 1 ตัว 2 ตัวเอาโลโอ้โหดู นี่ แอบกันอยู่เหรอ ไม่รอดไม่รอดไอ้หนุ่ม โดนสตันแต่ก็ไม่วาย เอ้ยโล่โอ้โหโล่ก็กันไม่อยู่ แอบอยู่หลังหินก็ไม่รอดไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม อุ้ยมันเล่นมีดมันเล่นมีดวัยรุ่นโฟคิงมาปะ เอา อุ้ยเล่นสไนไม่เอาไม่เอาไอ้หนุ่มไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น โอ้โหวางเป้าพลาดไอ้ตัวนี้ โดนไอ้นี่โดนโผล่มาแค่หัวโอ้แต่ถ้ามันอยู่หลัง cover อะบางทีนัดเดียวก็ไม่ตายนะ1 ตัว อ่ะ2 ตัว 3 3แต่พอเวลาโลกนี่คือโลกยาวๆเลยยิงไม่โดน <laughs> 1 ตัว เอา วัยรุ่นโฟคิง เอาไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงครัว อุ้ยบัตรเทอร์ตี้ไปหนุ่ม บับ นี่บับหัวแตกโผล่มาโผล่มาโผล่มา เอ้ยเหลือนัดนึงเหลือนัดนึง เอา ข้างๆเข้า โอ้โห สุดประตูยังนัดเดียวตายอ่ะไอ้หนุ่ม มาไม่มาก็ไปหาเองก็ได้ ว้ารีเวอร์เตอร์ว่ะกดไป36ตัวบอกแล้วของดีจัด <laughs> ใช้ปุ๊บชีวิตเปลี่ยนปั๊บเดี๋ยวเกมท้ายละบินเบิร์กโฮเทลเจอ map ปกติสักทีไป team deathmatch เข้าห้องนอนก่อนเลยปุ๊บมีไหม ไม่ <laughs> มันก็ดักห้องนอนเหมือนกันแต่แมปปกติน่าจะเสียเปรียบเรื่องระยะไกลแน่ๆ <laughs> คือไม่ว่ายังไงเราก็ต้องไวกว่ามันอะ โอ้ย นี่ยืนรออะไรพ่อหนุ่ม ยังตามมาอีก <laughs> ไม่ตายวะยิงระยะใกล้ยิงระยะใกล้จ่อๆอย่างนั้นน่ะไม่ตายอีก เนี่ย <laughs> ต้องจ่อๆอย่างนี้เนี่ยตะแกปากแทบจูบปืนไม่ตายเป็นโล่กันหรอสไนป์อะ ทีกลางๆอ่ะนัดเดียวตาย ต้องใกล้ๆอย่างนี้ใช่ไหมนัดเดียวถึงจะตายเนี่ย <laughs> เอ้าอยู่ข้างบนอู้ดีนะไอ้วูดไม่เห็น ดีนะที่มันเดินเข้าเป้าพอดี โอ้สไน เอ้า แล้วเดินสวนมันไปทำไมเนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบตายแล้ว ไม่ตายแล้วไม่โดนดิไม่ใช่ไม่ตาย อยู่กันเป็นกลุ่มไม่โดนวะ ซ้ายน่าจะมี แน่ๆโอ้โห 2-3 ตัวเลย บับ บับ เข้าเป้าดิ ต้องรอให้มันเดินเข้าเป้าดิ <laughs> โอ้ ทะลุ2ตัว <laughs> ต้องให้มันเข้าเป้าเป๊ะๆอ่ะ หัวแตกไปหนึ่งตัวสองตัวตัวเดียวตัวเดียว ไม่โดนแอบอยู่นี่ปะ นี่แอบอยู่หลังประตูเลย เยอะยิ่ง เฮ้ยเฮ้ยนึกว่ามันศพ <laughs> สตันเหรอ ข้างหน้ามี เนี่ยเห็นป่ะถ้ายิงเฉียวๆก็นัดเดียวไม่ตายเว้ยมันต้องแบบเป้าอยู่ตรงตัวมันเป๊ะๆเลยอ่ะ รอบนี้ดีเว้ยไม่มีคัตเตอร์ไมล์ <laughs> อุ่นใจหน่อยจะได้ยิงแบบสงบสงบสักที ไปปิดไป29ตัวโอเค JAK Wardens หลังโดน nerf นะฮะก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกันจริงๆเซตเนี่ยมันใช้ได้ทั้ง multi กับ Warzone เลยและ Warzone อ่ะถ้าเลย29เมตรกระสุนไม่หายนะเว้ยแต่ใน multi อ่ะหายและเซตแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นมีคนใช้เลยถึงจะมีแต่ก็ไม่ได้ใส่ตัว CS15 Scarlet แต่ถ้าใส่อ่ะแน่นอนว่าใน29เมตรก็ยังนัดเดียวตายปืนมันปราบพวก sweat tryhard ได้แหละแค่ว่าต้องไวกว่ามันเท่านั้นแหละถ้ามันมาเป็นตี้ก็หืดขึ้นคอนิดนึง <laughs> โอเคเดี๋ยวไป COD ภาคเก่ากันดีกว่านะฮะได้เวลาย้อนอดีตกันอีกแล้วโอเคฮะคลิปนี้เนี่ยไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark